สวัสดีครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปไปนานนะครับ TEN X OLDBOY กลับมาแล้วนะฮะ กับคลิปนี้ครับ คลิปรีวิวรองเท้าอายุรวมกัน สองร้อย กว่าปีฮะ เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่ามันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ ไปกัน วันนี้นะครับเราจะเอารองเท้าหายากของทางร้านเรานะฮะมารีวิวให้ชมนะครับ โดยที่ สาม คู่นี้นะฮะมันมีอายุรวมกันมากกว่า สองร้อย กว่าปีเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันนะฮะว่ามันมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับ โดยที่คู่แรกนะครับแทมแทมแทมแค่กล่องก็สวยงามมากๆแล้วครับนี่ฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาของกล่องในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับหรือรองเท้าที่มีอายุประมาณเกือบ แปดสิบ ปีนะฮะเกือบ แปดสิบ ปี กล่องใบนี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบมากๆนะครับ คู่นี้เป็นรุ่น Track Star นะฮะนี่นะฮะจะปั๊มมาด้านข้างกล่องว่า Track Star แบบนี้ แล้วก็ปั๊มตัวสีนะครับว่าเป็น Men Wife นะฮะแล้วก็นี่นะครับเบอร์ฮะเบอร์ห้าครึ่งนะครับ ตัวกล่องสีครีมสวยตัดสีแบบแดงส้มแบบนี้นะครับ สวยงามมากๆ และโมเดลในนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก Track Star อย่างที่เห็นในตอนต้นนะฮะ อันนี้คือโมเดล Track Star ในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ คู่นี้เป็นรองเท้าที่ย้ำอีกทีนึงว่าอายุประมาณ แปดสิบ ปีนะครับ แต่คู่นี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบและไม่ผ่านการใช้งานใดๆทั้งสิ้นนะฮะ นี่นะฮะ นี่คือจุดเด่นนะฮะของในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ เขาจะทำป้ายนะฮะเป็น Black Label แบบนี้นะครับ จะเขียนคำว่า Converse นะฮะ Converse Chuck Taylor นะฮะ แล้วตรงนี้นะครับก็เป็น Athletic Shoes นะฮะ แล้วเขียนว่า Made in ยู เอส เอ นะครับ ดูฮะ อันดับแรกให้ดูที่พื้นก่อนเลย พื้นของมันนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ดูเงางามไปกับแสงอย่างนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆ และคู่นี้สามารถบิดงอได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะ บิดเป็นขนมปังแบบนี้เลยนะ แต่ยังสามารถกลับมาเป็นแบบนี้และไม่มีรอยปิดรอยแตกแต่อย่างใดนะครับ คู่นี้คือโมเดล Track Star นะครับ จะเป็นโมเดลที่ค่อนข้างพบเจอน้อยมากเลยนะ แล้วก็คนไทยให้ความนิยมน้อยมากๆเหมือนกันครับ แต่คู่นี้ในระดับ Worldwide ถือว่าเป็นหนึ่งคู่ที่คนตามหาค่อนข้างเยอะนะครับ โดยลักษณะของคู่นี้นะครับ จะมีเป็นทรงแบบนี้นะฮะ ซึ่งทรงมันแปลกมากๆเลย ผมก็ไม่มั่นใจว่ามันใช้กับกีฬาอะไรนะครับ ตัวหัวรองเท้าจะเป็นแบบนี้นะครับ มนแบบนี้นะฮะ เชือกจะเป็นเชือกถักออกกลมๆแบบนี้นะครับ ด้านข้างนะครับจะเป็นแถบสามสีแดงน้ำเงินอย่างนี้นะฮะ และตัวรองเท้าจะเป็นสีขาวสวยแบบนี้นะครับ และไฮไลท์อีกที่หนึ่งก็คือตรงเนี่ยครับไส้ตะเกียงของมันนะฮะ ก็จะทำเป็นสามสีเหมือนกับตรงนี้เห็นไหมฮะ สวยงามมากๆเลยนะฮะ คือเวลารองเท้าที่อยู่ในปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะครับ Black Label อันนี้จะเป็นตัวการันตีได้อย่างดีเลยนะครับ ว่ามันมาจากปีไหนนะฮะ และคู่นี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์แบบสุดๆเลย และนี่ soft ข้างในก็จะเป็นแบบนี้เลยครับ ไม่ปั๊มใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ เป็นล้นๆแบบนี้เลยนะฮะ เพราะในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ ในการแบบรองเท้าเขายังไม่ได้ค่อยให้ความใส่ใจเรื่องข้างในสักเท่าไหร่นะครับ เน้นในการใช้งานซะมากกว่านะฮะ คู่นี้อายุเกือบ แปดสิบ ปีผ่านไปแล้วนะฮะ สำหรับคู่แรกนะฮะ มาพร้อมกล่องตรงรุ่นเลยนะฮะ สวยมากสวยมากเนี่ย แค่กล่องผมก็ชอบมากๆเลยนะ มันวินเทจมากๆเลย และเรามาดูที่คู่ที่สองกันนะครับ คู่ที่สองเนี่ยผมต้องบอกเลยว่าในไทย แทบไม่มีให้เจอแน่นอน เพราะว่าเขาไม่ซื้อกันนะฮะ แทมแทมแทม มันคือรองเท้านะฮะ เหมือนรองเท้าแบบใช้ตกปลาใช้ล่าสัตว์ในช่วงปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ คู่นี้เป็น Original Made in ยู เอส เอ นะครับ อายุราวๆ เจ็ดสิบ ปีนะฮะ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆ หลายๆ ท่านแทบไม่เคยเจอแน่นอนครับ รวมถึงตัวผมด้วย ตอนที่ซื้อยังลังเลเลยว่ากูจะซื้อมาทำอะไรวะเนี่ย มันทั้งแปลกนะฮะ แต่ว่าต้องบอกเลยว่ามันหายากอะสำหรับผมผมคิดว่าในไทยอะคนที่จะซื้อเข้ามาเพื่อมาขายหรือเพื่อมารีวิวอะคิดว่าไม่มีใครเอามารีวิวแน่นอน ผมก็เลยซื้อตัวเนี้ยเข้ามาทั้งสะสมแล้วก็เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับ คู่นี้เหมือนที่บอกครับผลิตโดย Converse นะ คู่นี้เป็นรองเท้า Converse นะ ผลิตปี หนึ่งเก้าสี่เก้า นะครับ โดยลักษณะจะเป็นแบบนี้เลย หุ้มขึ้นมาเรียกว่าไม่หุ้มข้อแล้วนะ คู่นี้หุ้มแข้งเลยนะฮะ มาเกินครึ่งแข้งเลยนะเรานึกถึงการใช้งานไม่ออกให้นึกถึงเวลาเราเป็นนายพรานล่าสัตว์ หรือว่าคนที่เขาไปตกปลาในแบบว่าผู้ดีอังกฤษสมัยก่อนเนาะเขาจะใส่พวกรองเท้าหนังแบบนี้แหละ แต่รองเท้าอันเนี้ยมันถูกออกแบบมาเพื่อให้สะเทือนน้ำสะเทือนบกนะฮะ ผมน่าจะพูดถูกนะ โดยที่ตัวยางตรงนี้เห็นไหมตรงนี้จะเป็นยางหมดเลยนะครับ พื้นก็จะเป็นยาง ตรงนี้ก็จะเป็นยางที่เห็นสีน้ำตาลตรงเนี้ยเป็นยางหมด ตรงนี้จะเป็นหนัง ซึ่งหนังอ่ะมันก็แบบโอ้โหมันเถื่อนมากอ่ะเนี่ยให้ดูการเย็บด้านข้างตรงเนี้ยมันเดินไป สามสี่ แถวเย็บเลยนะฮะเพื่อความคงทนนะฮะและยางตัวเนี้ยถูกหลอมรวมกันเนี่ยเห็นไหมระหว่างพื้นตรงเนี้ยเห็นไหมที่เป็นสีน้ำตาลกาแฟกับสีน้ำตาลเข้มอันเนี้ยถูกรวมกันนะฮะซึ่งมันเป็นการทำรองเท้าที่โคตรโบราณและมีความพิถีพิถันและต้องบอกเลยว่าโคตรถึกโคตรทนนะฮะตรงหัวรองเท้าจะมีความเป็นนูนแบบนี้นะฮะเพื่อให้เราใส่กระดิกเท้าได้สบายนะฮะคู่นี้ผมได้มาในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะฮะ อันนี้คือราคาที่ซื้อนะ ไม่ใช่ราคาขายตามตลาดนะ ได้มาค่อนข้างแพงมากๆเลยนะฮะ และคู่นี้ลักษณะเด่นของมันคือป้ายข้างหลังนะฮะ เห็นป้ายข้างหลังไหมครับ มันก็อาจจะหมายถึงพวกแบบว่าการไปเดินป่านะฮะ การแบบว่าหมายถึงว่ารองเท้ามันเป็นทางไหนนะฮะ ใช้กับป่าใช้กับทางน้ำนะฮะ และนี่เป็นป้าย Converse ที่ผมเชื่อว่าไม่ค่อยมีใครได้เห็นกันนะฮะ เพราะปกติเราจะชินตากับป้าย Converse Made in ยู เอส เอ เหมือนแบบหลายๆคลิปที่ผมทำออกไปนะฮะ แต่คู่นี้มันทั้งพิเศษ แล้วก็โคตรพิเศษมากๆเลยนะครับ คือต้องบอกเลยว่ามันหนักมาก น้ำหนักข้างนี้ผมคิดว่ามีไม่ต่ำกว่าครึ่งกิโลนะ และด้านในของมันนะครับ ก็เป็นหนัง เป็นหนังลงไปเลย เป็นหนังลงไปเลย แล้วพื้นข้างใต้ก็จะเป็นพื้นสีขาวๆ คล้ายๆคู่ Trackstar เมื่อกี้เลยนะฮะ ไม่ได้มีความพิเศษอะไร ถ้าถามว่าใส่แล้วเป็นยังไงผมลองใส่มาแล้วมันก็โคตรหนักเลยนะฮะ คือมันเป็นรองเท้าที่โบราณและโคตรถึกฮะ อันนี้เรามารีวิวให้ทุกท่านชมกันนะฮะ ไว้มีโอกาสผมจะนำคู่นี้ออกไปใส่ใช้งานให้ดูนะฮะ ว่ามันจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงและใช้งานได้ยังไงมั่งนะครับ นี่นะฮะ ลืมให้ดูข้างใต้เลยฮะ ข้างใต้คู่นี้ก็จะเป็นพื้นแบบนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มคำว่า Made in ยู เอส เอ อย่างนี้นะครับ คู่นี้ผมได้มาไซส์ สิบเอ็ด นะฮะ ดูฮะ ค่อนข้างอยู่ในสภาพดีเลยนะ รองเท้า เจ็ดสิบ ปีนะ แบบโอ้โห ถือว่ายังเถื่อนอยู่ แต่ว่าถ้าดูใกล้ๆอ่ะ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันมีรอย เขาเรียกว่าอะไร รอยยางแตกลายงาเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่ายังสามารถบีบแล้วงอได้อยู่เลย ผ่านไปแล้วอีกคู่หนึ่งนะฮะ ซึ่งผมก็มีข้อมูลน้อยมากๆเลยนะของพวกนี้ แต่ต้องบอกเลยว่าเอามารีวิว เอามันเลยนะฮะ เอามาให้ทุกท่านเคยผ่านตากันสักครั้งก็ยังดีนะครับ และมาสู่คู่สุดท้ายของวันนี้นะฮะ แทมแทมแทม นั่นก็คือรองเท้า Converse อีกแล้วนะครับ แต่คู่นี้จะผลิตในช่วงปีประมาณ หนึ่งเก้าสามศูนย์ ถึง หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ นะฮะ คู่นี้เป็นรองเท้าที่ใช้ในสงครามโลกครั้งที่สองนะครับ นี่นะฮะ Converse ผลิตให้กับกองทัพนะฮะ กองทัพอเมริกานะฮะ เป็นรองเท้าที่ใช้ในเขาเรียกว่าอะไรในแคมป์อะครับ อาจจะไว้ใส่ฝึก หรือว่าใส่ลำลองในแคมป์นะฮะ เพื่อให้มันดูเป็นหน่วยงานเดียวกัน อันนี้ผมก็ไม่ได้ไม่ได้มีข้อมูลเยอะเลยนะ อันนี้เป็นการฟังมาแล้วก็ได้คุยกับพี่ๆหลายๆท่านนะครับ ที่เขาแบบสรุปให้ฟังนะ ตัวรองเท้าจะเป็นดิบๆแบบนี้เลยฮะ ยางเป็นดำดิบสีดำแบบนี้ เป็นดำแบบดำทมิฬเลยนะฮะ ตัวรองเท้าเป็นผ้าใบแบบทหารเลยนะครับ เป็นแคนวาสแบบทหารแบบอย่างหนาอย่างดิบเลยนะ ตัวตาไก่ถูกลมควันด้วยสีดำแบบนี้นะครับ และที่พิเศษว่าทำไมเราถึงรู้ว่ามันผลิตวันไหน ปีอะไรนะครับ คู่นี้ <coughs> ตรงป้ายด้านในนะครับ จะถูกตีมาเลยว่าผลิตโดย Converse Rubber นะฮะ แล้วก็มีวันที่ผลิตด้วย นี่นะฮะ ผมมองไม่ค่อยเห็นนะว่าวันที่สามหรือสามสิบเอ็ด เดือนมาร์ชนะฮะ ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า แล้วก็ระบุไซส์ว่าไซส์สี่นะฮะ นี่นะฮะ วันที่สาม March นะฮะ หนึ่งเก้าสี่ห้า นะฮะ แล้วก็ไซส์สี่นะฮะ คู่นี้อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆครับ และนี่ให้ดูพื้นข้างในของเขานะครับ พื้นข้างในก็ยังเป็นเพียวๆแบบนี้เลยนะครับ แข็งโป๊กเลยนะฮะ คือพื้นอะแข็งมาก แข็งแบบเหมือนเป็นหินเลยอะ เหมือนใส่กับหินเลยนะฮะ แข็งมากๆเลยนะครับ คือรองเท้าในสมัยก่อนอย่างรองเท้าที่ใช้ในสงครามโลกแบบเนี้ย เขาจะไม่พิถีพิถัน เอ้ย เขาจะไม่พิถีพิถันในการที่จะแบบว่ามานั่งทำให้พื้นนุ่มหรืออะไรนะครับ แค่ใส่ใช้งานเป็นรองเท้าได้เท่านั้นเองนะฮะ และคู่นี้ โอ้โห สภาพสมบูรณ์มากอะ ผมเก็บมาประมาณ สามสี่ ปีแล้วนะฮะ สำหรับผมคู่นี้ค่อนข้างมีคุณค่ากับผมมากๆ มูลค่าตีไม่ได้จริงๆนะครับ เพราะว่ามันอยู่ที่ความพอใจในการขายนะครับ ว่าขายเท่าไหร่นะครับ คู่นี้ยางยังบิดงอได้ปกตินะ ยางนุ่มมากอะ แล้วนี่พื้นผมลืมให้ดูพื้นอีกแล้ว พื้นข้างใต้คือแปลกมากๆเลยนะครับ เป็นลายยางแบบที่แบบเราไม่เคยเห็นกันแน่นอนนะครับ แปลกมากๆ ตรงนี้จะปั๊มไซส์นะฮะ แล้วตรงนี้จะเขียนว่า made in ยู เอส เอ นะฮะ จบไปแล้วนะฮะสำหรับคลิป comeback ของผมนะฮะ วันนี้นะครับผมก็ได้หยิบรองเท้านะฮะที่อยู่ในมือผมที่ผมรู้สึกว่ามันน้อยคนจะได้เจอนะฮะ มารีวิวให้ทุกท่านดูนะฮะ จะได้มีความรู้ว่า Converse นะฮะมันผลิตรองเท้าแปลกๆประมาณนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับผมจะหาของมาแจกแน่นอนนะครับ ในคลิปนี้เตรียมของไม่ทันนะฮะ แค่อยากกลับมาแบบว่าทำคลิปให้เพื่อนๆดูนะครับ หวังว่าเพื่อนๆยังจะ support นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปให้ผมด้วยนะครับ จะตั้งใจทำคลิปต่อไปให้จับจ้าบเลยนะฮะ และตอนนี้นะครับเรามีคลิปต่อไปที่รออยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวรอได้เลยนะครับว่าจะมาวันไหนครับ ไปแล้วฮะ สวัสดีครับ